ต่อไปได้ต้องเป็นแบบว่า
เตรียมพร้อมค่ะ มาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สุขุมวิทเรามาออกที่ MRT สถานีสุขุมวิททางออก 3 จะพาไปกินอะไรเอ่ย ร้านนี้เลยจ้า พิซซ่าโรมาน่า ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำอะไรกันจ๊ะ
วันนี้เรามากินพิซซ่า
กินพิซซ่ากัน
ที่ Pala Romana ค่ะ
อยู่ใต้ BTS อโศกค่ะทุกคน
ตั้ง
ปกติเราจะเคยเห็นพิซซ่าเป็นกลมๆใช่ไหมแต่คราวนี้อันนี้จะเป็นพิซซ่าแบบสี่เหลี่ยม
เป็นแบบสี่เหลี่ยม
ใช่
คือจริงๆเรามากินพิซซ่าหรือเรามาส่องฝอ
ส่องฝอแล้วก็กินพิซซ่าไปด้วย
ร้านนี้ฝอเพียบ
ดูจากเมื่อกี้ก็มีขอผ่าน
เดี๋ยวจะชิมฝอเอ้ยชิมพิซซ่านะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน
โอเค ตอนนี้เรารอคิวกันอยู่
ตาไม่ได้โฟกัสที่พิซซ่าแล้วค่ะ
รอคิวค่ะได้คิว18 นะคะ
คิว 18เขาบอกว่ารออีก2คิว
ไปหวย เหลือ 1 คิวแล้วค่ะ
ใช่เหลือหนึ่งคิวแล้วค่ะ
เหลือ 1คิว โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันในร้าน
ได้สวัสดีค่ะ
สั่ง Menta tofu fungi นะคะ แล้วก็ rucola burrata crudo 5 Formaggi นะคะ พิซซ่าสามสไลด์ แล้วก็มี ossobuco เป็นเนื้อตุ๋นน่องลายกับ mashed potato
โอเค
ค่ะ แล้วก็มีantipasto for one นะคะ ก็เป็น cold cut มากับแฮม แล้วก็ซาลามี่ชีสผักย่าง แล้วก็มะกอกค่ะ แล้วก็ริซอตโต้ซีฟู้ดนะคะ
โอเค โอเค ขอบคุณมากจ้ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็มาถึงที่ร้านพิซซ่าอะไรนะคะชื่ออะไร
พิซซ่าโรมาน่า
Pala Romana พิซซ่า โอเค แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ มีหนึ่ง มีสอง มีสาม แล้วก็มี special รายงานตัวครบทุกคน โอเค นี่เราสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารออาหารกัน
ว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง มีขนมปังเป็นออเดิร์ฟแล้วก็มีน้ำมันมะกอก
พิซซ่ามาแล้ว พิซซ่ามาแล้ว เราสั่งพิซซ่า3ชิ้น
ต่อไปได้ต้องเป็นแบบว่า
เตรียมพร้อมค่ะ มาค่ะ อันนี้คืออะไรแฮม Parma ham อันเนี้ยไฟชีส
อันนี้คือทรัฟเฟิล
ผมว่าแฮมกูก็กินเลย ต้องชนกันก่อน เย้ Merry Christmas น่ารักอ่ะ ชอบ อร่อยอ่ะ แป้งอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม อร่อยอร่อย โอ้ cold cut
อันนี้คืออะไร
มะเขือเผาแครอท grill
กำลัง
ก็
มันชื่ออะไร
มะกอก
อันนี้คือเหมือนอะไรนะ เหมือนขาหมูยัดไส้
ขาหมูยัดไส้ของ ผมจะกินแต่ซอสกับอันนี้ผมไม่กิน
อร่อยไหม มันเหมือนขาหมูยัดไส้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ปะใช่ปะ
อันเนี้ยเหมือนแกงถั่ว มันคือแกงถั่วใช่ไหมเหมือนแกงถั่วอินเดีย
อ๋อเหรอ
อร่อยมาก เพราะมันเหมือนแกงถั่ว
ประกอบด้วยอะไรบ้าง
ชีสขนมปังแล้วก็ Parma ham ครับ I love ของเจ้า เด็กอ้วนมาก เด็กอ้วนเลย โฟกัสดีทุกอย่างเลยอะอร่อยมาก มาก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 ชอบค่ะ
อันนี้คือเป็น เนื้อลูกวัวนะคะ เป็นส่วนขา
อ่า
แล้วก็เอามาคลุก กับซอสมะเขือเทศก็ไวไฟแล้วก็พวก เครื่องปรุงทั้งหลายมีแครอทมี celery มีหอมใหญ่
อ่า
จนเข้าเนื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ทันใช้มีดหั่นเลยอ่ะ
ลุยเลย
ลุยแล้ว มันตุนมาจาก คือแค่ใช้ส้อมจิ้มลงไปก็ ละลายออกมาแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยหวาน
มันจะหล่นไหมเนี่ย
ผมไม่กินเนื้อผมว่าแบบ
ละลายในปากเลยอ่ะนุ่มมาก
นะโรตีเหรอ
อร่อย ไม่รู้ว่าเครื่องเทศเขาอะไรยังไงนะ แต่แค่แบบพอกินกับ อีตัว potato เนี่ยแล้วมันรู้สึกว่า มันเข้ากันได้ดีมากเลยอะดูดิ เนี่ย สะกิดนิดเดียวคือ หลุดลุ่ย
หลุดเลย
คือตุ๋นดีมากนุ่มมาก
โตโต้ริซอตโต้คุณแม่
ริซอตโต้ก็ดี อร่อย
อันนี้คือริซอตโต้
มันคืออะไร
มันคือข้าวต้ม
อ้าว
ข้าวต้มซอส
น่าจะอันนี้แหละ กับอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แปะเข้าไป เราต้องใส่พวกนี้ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่พวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
มันคือ
เป็นไง
มันจะมีซูกินี่กับอันนั้น
มันซูกินี่ มันฉ่ำแล้วก็แบบ อาหารทะเลเขาโอเคเลยอ่ะแบบ ชอบ หอยตัวเล็กไปนิดนึง
หอยตัวเล็กไปหน่อย
ใช่หอยตัวเล็กไปหน่อยสำหรับหนู หนูชอบหอยใหญ่
อันนี้กินอะไรอ่ะ
ๆกินอะไรคะร้านค่ะ
พอยังกา
พอแถมเดียว
<laughs>
มันเนี่ย
รู้สึกว่าพอใส่อันนี้เข้าไปอ่ะ หมายถึงใส่ซอสอันนี้เข้าไป
ซอสอันนี้เข้าไปอ่ะ เป็นไงคะมันแปลก
มันแปลก
ๆแปลกๆใช่เหมือนแกง
เพราะจริงๆอ่ะ เพราะจริงๆอ่ะอันเนี้ยมันควรจะอร่อยด้วยเนื้อของมันเอง
คือ ไม่ต้องใส่อร่อย
ใช่ไม่ต้องใส่อร่อยกว่า
เพราะว่าพอมันใส่เข้าไปมันกลบ ชีส
ใช่ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะได้รสชาติแต่แกงถั่วไม่รู้เขาเรียกอะไรแต่ขออนุญาตเรียกแกงถั่ว ไม่ใช่ไม่อร่อยอร่อยแต่ว่า กินแยกดีกว่า กินแยกดีกว่า แต่เนยอร่อยเนยดี
ชีสเขาเนาะชีสเขาอร่อย
ชีสนี่เนยเฉย
ใช่
แค่กินไม่กี่คำบอกเป็นแบบบอกเองแล้วอ่ะแค่จิบเถอะเมื่อกี้แค่จิบ
แต่พิซซ่าเขาดีจริง สำหรับหนูนะหนูให้พิซซ่า the best the best
แต่โคโลราโดเลยกินยัง
ว่าอันนี้มากกว่า
อร่อยกว่า อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วอะคะพี่
อยู่มา 11 ปีแล้วค่ะหน้าขึ้นปีที่ 12 ตอนนี้ขึ้นปีที่ 12 เพราะว่าเปิดเดือนตุลา
อ่าฮะ
เปิดพร้อมกับห้าง
ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ที่นี่เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง
โอ้
5 ทุ่มค่ะ
ถ้ามาที่นี่พี่แนะนำว่าเป็นเมนูไหนที่จะต้องห้ามพลาดจ๊ะ
เมนูพิซซ่าห้ามพลาดค่ะอร่อยลางเนื้อชอบลางยาใจใครใจใครใช่ไหมบอกว่าถ้าบอกว่า ไฟชีสอร่อยถ้าคนไม่ชอบชีสล่ะ ถ้าคนชอบเผ็ดหน่อยชอบผัก
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆคือแป้ง ตัว base พิซซ่าเหมือนกันหมด
ขอบคุณมากค่ะพี่เจียวขอบคุณค่ะ
เอาหันมาอีกที เหลือแต่ไขกระดูก เด็กหญิง
คือมันละลายหายไปแล้ว
เด็กหญิงคะ
อุ้ยมันหาย
อาหารมันหล่นโอเค เรามาถึงไฮไลท์ของออสโซบุโก
ใช่ นี่นะนำโดยชาวอิตาเลียนแท้
คือ ไฮไลท์ของเขาก็คือ ไขกระดูก
แต่ว่าชีส
ไขกระดูกในนี้
น่าจะ
ซึ่งอันนี้คือควักออกมาก็จะเป็นแบบนี้
มันคืออะไรข้างใน
ไขกระดูก ซึ่ง
โว้
ๆยังไงคะ
อร่อย อร่อย
ฮัลโหล
มันคือคอลลาเจนนะ มันคือคอลลาเจน
Feel like หนังหมูไหมครับ
หน้านี่เต่งตึงเจ
ไม่ feel like หนังหมูไหมอ่ะ
มันคือเหมือนเจลลี่
อ่า
มันคือเหมือนเจลลี่นิ่มๆเลยอ่ะกัดเข้าไปแล้วคือมันละลายอ่ะไขมันของขาหมูอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จานไหนคือ ที่สุดในดวงใจจ๊ะก็
ชอบพิซซ่าค่ะ
ชอบพิซซ่า เพราะว่า
แป้งอร่อย ซอสดี แล้วก็ ส่วนผสมดีอะค่ะอบทุกอย่าง perfect หมดเลย
B3
พิซซ่าหนึ่งเดียวในใจดีมาก
พิซซ่า หนึ่งเดียวในใจ
นัวทุกอย่าง ชอบ I love
พิซซ่าเหมือนกันค่ะที่สองพิซซ่าค่ะ
B3 ไอ้ B2 B2 พิซซ่า
อร่อยอร่อยทุกหน้าเลย
ตะกี้นี้เห็นจ้วงริซอตโต้ใหญ่เลยทำไมชอบพิซซ่า
ก็อร่อยแต่ love พิซซ่ามากที่สุดพิซซ่าสุดคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีมากแป้งดีชีสดี ทุกอย่าง overall ดียิ่งพิซซ่าไอ้หน้าเห็ดเนี่ยทรัฟเฟิลโอ้โห
ไส้ดีอร่อยทุกอย่าง
เออหอมมากนะ
กลิ่นทรัฟเฟิลคือแบบมันไม่ได้ทรัฟเฟิลปลอมอ่ะคือมันแบบหอมทรัฟเฟิลคือแบบเห็ดแน่น
เออ
ค่ะ
ถ้าใครมาเนี่ยคือแนะนำให้สั่งพิซซ่าหน้าทรัฟเฟิล
แนะนำพิซซ่าหน้าทรัฟเฟิลแล้วก็อีกอันนึงอ่ะพาม่า
ชีส
ที่มันเป็น signature
เออพาม่า
ริคูล่า
ชื่อว่าอะไรสักอย่าง
อ่า อ่า
จำไม่ได้เออมันจะเป็นหน้าพาม่า
อ่า
คือชอบสองอย่างนี้สุดแต่อย่างอื่นก็อร่อยแต่คือแค่รู้สึกว่า
พิซซ่า
เออ
สมคำล่ำลือ
ไอ้ทรัฟเฟิลหอมแล้วส่วนอีกอันนึงที่เป็นพาม่าอร่อย
เปเป้ชอบอะไรมากที่สุดจ๊ะ
ชอบพิซซ่าค่ะ
ชอบพิซซ่า เพราะฉะนั้นเป็นเสียงเป็นเอกฉันท์ว่า
ว่าพิซซ่า
พิซซ่าคือดีที่สุด
อร่อย ดีมาก
แต่ว่าอันที่เป็นเนื้อลูกวัวเนี่ย ก็คือถ้าวันไหนมีอ่ะ แล้วคนที่กินเนื้อก็คือแนะนำมาก
คือแบบ ตอนแรกว่าจะหั่นใช่ไหม
ๆ
เอามีด ปักลงไปนิดเดียว
หลุดออกมาเลย
เนื้อแบบ หลุดออกมาเลย
อ่า
คือนุ่มมาก
อ่า
ดี
แล้วรสชาติก็ดีมากด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่รสชาติก็ดีมากซึ่ง
อ่า
แบบอาจจะบอกไม่ได้ว่าเฮ้ยรสชาติมันเป็นอะไรยังไงแต่บอกได้แค่ว่าอร่อย
อร่อย
อ่า
อร่อย
กิมมิคของนะ
ซึ่ง
เออกิมมิคคืออย่าถามว่าเอ๊ะมันรสชาติอะไร
มาจากไหน
แต่มันคืออร่อยอ่ะ
ยังไง ไม่รู้รู้แค่ว่าอร่อย
อร่อย <laughs> ซึ่งที่เนี่ยพิซซ่าก็ชิ้นละแบบประมาณ140 150อะไรอย่างเงี้ย
150 100อะไร 140ถึงร้อยประมาณ150 60ประมาณ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่บอกได้เลยว่าคุ้มมาก
คุ้มใช่ ส่วนเนื้อเนี่ยก็คือจะมันก็จะแพงหน่อยคือ690แต่ว่ามันก็มาแบบ portion ค่อนข้างใหญ่อ่ะ
ใช่ค่อนข้างใหญ่เลยอ่ะ
กินกินคนเดียวไม่ไหว
ไม่ไหวจริง
กินคนเดียวไม่ไหว ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ริซอตโต้คือดี
อะไรนะ
ริซอตโต้
ริซอตโต้ก็ดีใช่ริซอตโต้ก็ดีมาก
ริซอตโต้ก็ดี คือแบบริซอตโต้คือน้ำเขาเหมือนเข้าแบบเข้าเครื่องเข้าข้าวอ่ะ
จริง อันนี้คือเราสั่งริซอตโต้ทะเลใช่ปะซึ่งพอกินคำแรกแบบกินเข้าปากปุ๊บรู้สึกถึงทะเลเลย
โอ้กินแบบอร่อยเลยอ่ะ
รู้สึกถึงทะเลมากๆจริง
รู้สึกว่ามัน fresh มาก
ใช่ไหมใช่ไหม
น้ำเขาเครื่องเขาแบบถึง
กุ้งเด้ง
นะ
กุ้งเด้งหอยสด
เออ กุ้งสดมาก
วัตถุดิบเขาดีใช่
ทุกอย่าง
กุ้งสดมาก
หอยดี
เออ
หอยใหญ่หอยใหญ่หอย
<laughs>
คือมันคือหอยตลับ
อ่า
มันก็เลยได้แบบแค่นี้แล้วก็หอยแมงภู
แต่ถ้าถามว่าทั้งหมดทั้งมวล overall คือ
่
อ่า
ดี
ยอดวันนี้คือ
สองอย่าง
2,354 บาท เท่ากับว่าคนละไม่ถึง 500 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมาก คุ้มมากจริง
แล้วมันมีเนื้อด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนื้อแบบพอชั่นใหญ่จริงแล้วแบบตอนแรกเห็นมาก้อนใหญ่นึกว่าจะแบบอ่ะ
ผมนึกว่าจะแพง
กระดูกละ
เออ
เจอกระดูกแล้วปรากฏว่าแบบหนึ่งชิ้นนั้นอะมีกระดูกนิดเดียวเอง
เดียว
นิดเดียวใช่ซึ่งกระดูกนั้นมันก็มีเป็นกระดูกที่เป็นไขกระดูกด้วยนะ
นิดเดียว คอลลาเจน ใช่กินได้กินได้ เป็น signature ที่ต้องดูดไขกระดูกอันนั้นน่ะ
เออ อ่ะ อ่า
ดี
ตอนฟังอาพร้อมกันสรุปว่า
อร่อย
อร่อย อร่อย
Pizza Pala Romana ค่ะ
โอเค อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าอโศก
ใต้สถานีเลยค่ะเพื่อนๆแวะมาได้
ใต้สถานีเลย ฝากกดไลค์
ไล
กด subscribe
ค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์
โอเค
เจอพวกเรา
เสียงอ่อยไปแล้วไม่ใช่อะไรนะสิ
บีบีใหม่นะคะ
โอเค บ๊ายบาย